ก็โอเคเนาะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Nikke นะครับผมกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะครับผมก็ ในคลิปนี้ก็คือชื่อตอนว่าที่จอดของ T.A.L.O.S เลยครับผม รู้เลยนะครับผมว่าตอนนี้ต้องมีน้องกิโลเข้ามาแน่นอนนะครับผมก็ จะเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็สถานที่ก็คือสถานีตำรวจนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆนะครับด้วยการ กดติดตามนะครับผมแล้วก็ช่วยกันดูคลิปแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผม เป็นกำลังใจที่ง่ายมากครับผมไม่ต้องเสียตังค์อะไรด้วย ใช้เวลานิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก ถ้าว่างค่อยดูก็ได้นะไม่ใช่ไม่ได้บังคับกัน จู่ๆพอลลี่ก็โทรมาน่ะ ฉันก็เลยมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจอย่างทันทีเลย ฮะ T.A.L.O.S เหรอ สวัสดีค่ะผู้บัญชาการ เอ้า มาทำอะไรที่นี่แล้วเนี่ย กำลังรอคุณกิโลอยู่ค่ะ เหรอ ฉันรู้สึกทำแม่งทำแม่ง แต่ฉันก็ยังเลือกที่จะไม่สนใจและเข้าไปสถานีตำรวจอยู่ดี นี่ปล่อยฉันออกไปเถอะค่ะ เกรงว่าจะไม่ได้นะ จอดผิดกฎหมายนี่ ความผิดอาญาร้ายแรงเลยแล้วนะ มันอาญาตรงไหนวะ ผมก็จอดไม่ใช่ผมก็สอบแบบขี่เพิ่งผ่านมานะผมก็ จอดต้องจอดยังไงผิดกฎหมายจอด ในที่ห้ามจอด จอดในเขาเรียกอะไร จอดบนทางเท้าจอดริมฟุตบาทจอดเขาเรียกอะไรขาวแดงหรือยังไง <laughs> ไม่รู้นะว่าจอดผิดกฎหมายที่เขาพูดถึงมันหมายถึงยังไง นี่ไม่ใช่สักหน่อย เรื่องกฎหมายจราจร ก็แค่ความผิดลหุโทษเท่านั้นเอง ใช่นะผม คดีอาญานี่จะติดกันต่อเมื่อเรา ผู้กระทำความผิดนี้ได้ไปทำร้ายร่างกายหรือว่าฆ่าใครตายนะครับผมไม่ใช่ แค่จอดรถ ในที่ห้ามจอดแล้วเป็นอาญานะมันไม่ใช่นะผม ก็ว่าอยู่ อ้าวงั้นหรอคะ ได้ยินหรือเปล่า จอดรถ ผิดกฎหมายเนี่ยเป็นความผิดลหุโทษนะ ถ้าไม่ใช่ข้อหาอะไรใหญ่แล้วก็ ทำไมต้องขังฉันด้วยล่ะคะ เพราะมันเป็นการละเมิดกฎหมาย จราจรไงล่ะ นี่คุยภาษาเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย อีกอย่างนะ ฉันก็ไม่ได้จอดแบบผิดกฎหมายมาตั้งแต่แรกแล้วด้วยค่ะ เธออ้างงั้นอย่างนั้นได้ยังไง ของไอ้เธอจับ <coughs> ของไอ้เธอขับเข้ามาน่ะ ตอนนี้ยังจอดขวางทาง ขวางหน้าสถานีตำรวจอยู่เลยนะ ฉันไม่ได้จอดสักหน่อยค่ะ แค่หยุดแป๊บเดียวเอง ถ้าไม่ใช่จอดผิดกฎหมายแล้วจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ โอ้ยผู้บัญชาการ คุณต้องช่วยฉันนะคะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ว่าไงครับผู้บัญชาการ ขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเรื่องนี้คุมตัวกิโลไว้นี่เนี่ย มิเลน่านะเป็นคนตัดสินใจเองคนเดียวเลยละ เดี๋ยวเราจะปล่อยเธอแล้วล่ะค่ะ แต่คุณเห็นเจ้าตัวใหญ่ ที่อยู่ข้างนอกนั้นหรือเปล่าคะ อ๋อถ้าหมายถึง T.A.L.O.S น่ะเหรอ ก็เห็นนะสิทำไมอะ T.A.L.O.S เหรอคะ มันชื่ออย่างนั้นเองเหรอคะเนี่ย พักนี้นะมีคนร้องเรียนเข้ามาเยอะเลยล่ะคะ ว่า ฉันกำลัง ซิ่งกับคู่หูอยู่แท้ๆ แต่ดันมาขวางทางกันซะได้ เดี๋ยวครั้งหน้านะมาว่ากันเลยว่าใครจะเร็วกว่ากัน รู้เลยนะใครพูด <laughs> น่าจะเป็นชูก้าแน่นอนครับ ฉันนึกว่า ฉันนึกว่าเป็นตึก เลยจะเดินเข้าไป แต่ดันเข้าไป แต่ดันเข้าไป แต่ดันเข้าไปชนเข้าเต็มๆแรงเจ็บหน้าผากเลยเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลยค่ะ อันสุดท้ายนั่นน่าจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสถานีตำรวจเองนะ <laughs> ใครก็ไม่ต้องพูด รู้เลยนะครับว่าใครน้องคีเรานี่เอง ฉันเรียกกิโลมาเพื่อรับฟัง เรื่องจากฝั่งเธอบ้างนะคะ แต่เธอไม่ยอมพูดนะ แล้วก็ขอเจอคุณท่าเดียวเลยนะสิคะ ที่เธอโกรธก็เข้าใจได้ค่ะ เราอาจจะรับไปหน่อยก็ได้เรื่องคุมตัวเธอไว้น่ะ นี่ปิรันดาปล่อยกิโลออกมาได้ไหมล่ะ ไม่ได้หรอกค่ะ เคลียร์เรื่องจอดผิดกฎหมายให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันค่ะ มันไม่ใช่รถนะ <laughs> ไอ้ T.A.L.O.S มันไม่ใช่รถนะเฮ้ย <coughs> นี่มิรันดา ถ้าใจเธอใจเจ้าหุ่นยนต์นั่นแล้วก็ ยังก็ต้องให้เธอออกมาขับไม่ใช่หรือไงฮะ นั่นสินะคะ โอเคปล่อยก็ปล่อยค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้ยผู้บัญชาการฉันกลัวแทบแย่นะคะ จะเรื่องแบบนี้เข้าไปนะก็คงจะขวัญเสียน่าดูเลยสินะ ใช่เลยค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะ ส่วนเรื่องที่มีคนร้องเรียนเข้ามาแล้วก็ ในแต่หน้านี้พอจะมีที่ว่างๆให้ฉันจอดทะเลาะได้บ้างไหมคะ ด่านหน้าเลย นึกก่อนมันมีที่ไหนว่างได้บ้าง ฉันก็ไม่ได้อยากจะไปกีดขวางทางใครหรอกค่ะ ก็จริงนะผม เธอใช้ทารอสในการเดินทางเหรอ ก็ตามนั้นแหละค่ะ เพิ่งเคยเจอคนที่ ขับยานพาหนะใหญ่ขนาดนี้เป็นครั้งแรกนี่แหละ แทนจะไปเที่ยวสร้างที่จอดโดยเฉพาะ ฉันว่า อาคารที่นี่ส่วนใหญ่ ก็คงมีที่ว่างอยู่ใกล้ให้จอดทารอสได้แหละ คุณคิดว่าไงครับผู้บัญชาการ มันก็ดีนี่นะ อ่ะ ฉันว่าแบบนั้นน่ะก็เข้าท่าดีนะคะ เจอตำรวจได้คุยกันรู้เรื่องสักทีค่ะ เออจริงนะน่าจะคุยกับโบลิ่งแต่แรกนะ <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ อ่า <laughs> แค่นี้ ไม่เห็นต้องชมกันขนาดนั้นเลย แต่ก็ขอบคุณนะ งั้นเวลามาสถานีตำรวจ จะจอดทารถไว้ตรงไหนดีล่ะคะ เธอจะไว้ตรง มุมด้านนอกใช่ไหม ใช่ค่ะ ตรงนั้นนะก็ไม่ได้แหละเกะกะการจราจร แล้วก็ไม่ได้ยื่นเข้าไปใน ถนนจะเป็นอันตรายด้วยฉันว่าก็โอเคนะคะ งั้นก็จอดตรงนั้นไปเลยก็ได้นะใจดีจังเลยนะ โอเคขอบคุณนะคะ เอ๊ะ งั้นสรุปก็คือ ไม่จอดผิดกฎหมายแล้วคะ เอ้ามันก็ต้องใช่เถอะมันก็ทะเลาะไม่ใช่รถนะ <laughs> มันก็ต้องไม่ใช่สิ ก็ได้ค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถ้าตำรวจนะก็ต้องใจดีกับประชาชนสิคะ เหรอ งั้นก่อนหน้านี้ ก็ไม่เห็นฉันเป็นประชาชนเลยสินะ <laughs> ร้ายนะเรานี่แนวน้องกิโลแล้วก็ปากแซบเหมือนกันนะผม แต่ก็ขอบคุณนะคะ ต่อจากนี้เนี่ยฉันจะระวังให้มากขึ้นค่ะ เยี่ยมเลยแล้วก็ขอบคุณเหมือนกันนะ เราออกจากสถานีตำรวจ แล้ว ขับวนรอบด่านหน้าด้วยกัน หาที่เหมาะใกล้อาคารแต่ละหลัง ให้กิโลไว้จอดทารอด นั่นนี่เอาดีนะผม แหมผมก็อยากให้น้องกิโลมีบทมากกว่านี้นะผม <laughs> อยากเห็นน้องบ่อยๆน้องออกมาแค่นะที่บทมีบทเด่นที่สุดก็น่าจะเป็น ในเรื่องของ Last Kingdom นะครับผมแหมก็บทเด่นเลยนะก็ค่อนข้างเด่นอยู่นะ เป็นตัวเด่นแล้วก็เป็นตัวฮาด้วยนะผม ไหนก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ